สวัสดีค่ะ Kaset MadeMyDream Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตการเลี้ยงปลานิลในบ่อดินนะคะ ครั้งแรกของเรานะคะ ซึ่งจับขายไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้บ่อใหญ่นะคะ ก็มีการสูบน้ำเพื่อเตรียมที่จะเคลียร์บ่อแล้วนะคะ สำหรับการขายครั้งแรกของเราต้องบอกว่าผลลัพธ์นะคะ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้เลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เจ็บสาหัสอะไรมากนะคะ ต้องบอกว่า ขาดทุนนะคะ การเลี้ยงปลานิลของเรานะคะ ที่เราลงเนี่ย 2,000 ตัวนะคะ เลี้ยงโดยแบบบ่อดินธรรมชาติไม่เร่งหัวอาหารนะคะ ประมาณราวๆ 8 เดือนนะคะ ซึ่งการเลี้ยงของเราในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าขาดทุนเนื่องจากที่เราเคยทำคลิปบอกในคลิปที่แล้วนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้ปลาโตช้าแตกไซส์นะคะ สาเหตุที่มันได้ราคา ไม่ค่อยสูงนะคะ เนื่องจากว่ามีการแตกไซส์ของปลานะคะ ปลาน้ำหนักเบา นะคะ จึงทำให้ราคาเนี่ยตกไปอีกนะคะ อยู่ที่ประมาณ 6 ขีด 5 ขีด 6 ขีด 7 ขีดนะคะ ไซส์ 3 ขีดก็มีนะคะ 3-4 ขีดนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อใหญ่นะคะ ที่เราปล่อยไป 1,500 ตัวนะคะ ก็สูบน้ำ เคลียร์ปลานะคะ เอามาไว้ในบ่อเล็กนะคะ บ่อเล็กตรงนี้นะคะ ก็น่าจะเหลือปลาประมาณราวๆ 70 โลได้นะคะ อาจจะ 70 ถึงช่วง 100 นะคะ โดยประมาณเนาะ ก็ ปลามันอยู่ในน้ำนะคะ มันก็มองไม่เห็นนะคะ คร่าวๆตีไปประมาณ 70 โลนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ขายปลีก เล่นๆนะคะสำหรับการขายปลานิลของเราในครั้งแรกในชีวิตที่เราเลี้ยงเนี่ยนะคะ ก็ขายปลีกเล่นๆเองได้ประมาณ ราวๆ100 กว่าโลได้นะคะ แล้วก็ขายเหมาบ่อนะคะ จนต้องบอกว่าเหมาบ่อเนี่ย คือมันได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเรารู้สาเหตุที่ทำให้ปลาเราโตช้าแล้วก็แตกไซส์แล้วนะคะ เราก็เลยอยากจะเคลียร์ให้มันจบๆไปนะคะ เพื่อที่จะได้ลงใหม่แก้ตัวใหม่ในครั้งหน้านะคะ ก็ราคาเหมาที่เราขายเนี่ยกิโลละแค่ 40 บาทนะคะ ครั้งแรกที่เขามาเหมาเนี่ยเขาเหมาไป 240 กิโลนะคะ แล้วก็ครั้งที่2เนี่ย261 โลนะคะ ก็ลดให้ไปโลนึงนะคะ แถมไปคิดแค่ 260 โลนะคะ กิโลละ 40 อันนี้ก็คือ ที่เหมาบ่อปลานิลนะคะ ถ้าไม่อยากให้เกิดปัญหาการเลี้ยงปลาแล้วก็ขาดทุนแบบเราในครั้งแรกนะคะ แนะนำให้ เช็ค 4 สาเหตุที่ทำให้ปลาโตช้า แล้วก็แตกไซส์ด้วยนะคะ เพราะว่าหนึ่งนะคะอาหารนะคะนะอาหารอาจจะ ยังไม่ถึงนะคะ โปรตีนอาจจะยังไม่เพียงพอ ซึ่งพออาหารมันไม่ถึงมันก็ทำให้ปลาโตช้านะคะ อันที่สองน้ำเนี่ยอาจจะมีการเน่าเสียไม่มีคุณภาพนะคะ3,000ปลาไม่ดีนะคะ แล้วก็สีขนาดบ่อปลานะคะ ที่เราเลี้ยงเนี่ยก็จะมี การแตกไซส์ของเราหนึ่งอาหารคือเราก็ เราไม่ได้เร่ง ซึ่งอันนี้เราตั้งใจนะคะ เพื่อที่จะให้ปลาเนี่ยได้กินอาหารออร์แกนิกธรรมชาตินะคะ เนื้อปลาจะได้ไม่คาวไม่มันนะคะ ซึ่งลูกค้าร้อยละร้อยเลยเนี่ยนะคะ แทบจะชมทุกคนเลยว่าปลาอร่อยนะคะ ปลาอร่อยไม่คาวไม่มีกลิ่นนะคะ อันนี้คือจุดเด่นจุดแข็งของเรานะคะ ก็คือปลาอร่อยมากนะคะ แต่จุดอ่อนก็คือเนี่ยนะคะมันแตกไซส์นะคะ มันกระจายกันเกินไปมีทั้ง3ขีด4ขีด5 6 7 8ขีดนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ ครั้งแรกนะคะ เราก็ถือว่าเราลองสนามหาประสบการณ์นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็รู้จุดบกพร่องของตัวเองไปแล้วนะคะสำหรับมือใหม่ที่จะเลี้ยงปลานิลในบ่อดินนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เช็คอาการที่จูนบอกเมื่อสักครู่นี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบเรา นะคะ ตัวนี้ สำหรับไซส์พวก3ขีด4ขีดเนี่ยราคามันก็จะตกลงมาอีกนะคะ ราคาเหมามันอาจจะไม่ได้โลละ40มันอาจจะได้แบบ อย่างเขาเอาไปขายปลีกเขาอาจจะขายได้แค่โลละ50บาท แทนที่เขาจะขายได้65 70 75อะไรพวกนี้นะคะ ราคามันก็จะลดลงนะคะ ตัวนี้ ก็ขาดทุนราวๆ 5,000 นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ครั้งแรกนะคะ มือใหม่ทดลองสนาม นะคะ ก็อันนี้เราก็มาแชร์ถึง ความ เรียกว่าอะไรอะความ ล้มเหลว แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จตามที่คิดนะคะ ก็มาแชร์เล่าสู่กันฟังเพื่อที่ทุกคนเนี่ยนะคะ จะได้เอาไปปรับกับบ่อตัวเอง แล้วก็จะได้ไม่เกิดปัญหาแบบเรานะคะ บางคนที่เขาแชร์แต่ความสำเร็จได้กำไรได้อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้มาเล่าปัญหาเล่าความขาดทุนให้ทุกคนได้รับฟัง รับชมแบบจูนนะคะ อันนี้เราก็แลกเปลี่ยนกันนะคะ อันนี้เราสูบบ่อนะคะ เดี๋ยวถ้าเราจะเคลียร์บ่อนี้นะคะ ได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะอัปเดต ให้คุณผู้ชม ได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มาแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Kaset MadeMyDream Channel นะคะ สวัสดีค่ะ